เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพ ให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นายสุเทพ ชิตยวงศ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของประกอบไปด้วยไข่ไก่ผ้านวมจำนวน 100 ชุด และน้ำดื่มจำนวน 400 แพ็ค มอบให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ที่หมู่ 5 ตำบลทางช้าง อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายอำเภอบางบาลรายงานสถานการณ์น้ำท่วม พร้อมกันนี้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 15 พระนครศรีอยุธยา ได้นำเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ มาช่วยซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า ซ่อมรถจักรยานยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง พร้อมทั้งแนะนำวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ปลอดภัยในภาวะน้ำท่วม และมอบสุขาเคลื่อนที่จำนวน 50 ชุด ให้แก่นายอำเภอบางบาล เพื่อนำไปแจกประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ จากนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของจำเป็น ให้แก่ผู้ทุพพลภาพที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 จำนวน 2 ราย ที่หมู่ 5 และหมู่ 6 ตำบลมหาพราม อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะ